สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ INSIDE REVIEW นะครับผมวันนี้จะมารีวิวเจ้า Tiempo นะครับในแพ็คของ Rising Gem นะครับตัวนี้มาดูนะครับว่าสีใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้จะมี detail อะไรแล้วก็มีความแตกต่างอะไรจากสีปกตินะครับผมเรามาติดตามกันได้ใน INSIDE REVIEW กลับมาครับผมกับเจ้า Tiempo 10 ตัวนี้นะครับผมเรามาดูกัน detail กันดีกว่าครับว่า detail ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น upper หรือตัวชุดปุ่ม หรือไม่ว่าจะเป็นวัสดุภายในตัวเจ้า Tiempo 10 นะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับผมเรามาเริ่มกันจาก upper ก่อนดีกว่า upper นะครับผมตัวนี้จะเป็นหนังสังเคราะห์ 100% แล้วนะครับผมตัวนี้จะไม่ใช่หนังแท้ละเพราะว่า Nike ก็รณรงค์คือเลิกใช้หนังสัตว์มาทำรองเท้านะครับผมก็ไม่มีอีกละก็จะเป็นหนังสังเคราะห์แต่ว่าจะมีเทคโนโลยีเข้ามาก็คือตัวนี้จะมีเทคโนโลยี Flytouch เข้ามานะครับผมกับตัว ACC นะครับผมรองเท้าเนี่ยจะมีความหนืด แล้วก็จะมีตัวจุดสัมผัสบอลที่ดีมากกว่าตัวหนังแท้ปกตินะครับผมแล้วก็ ตัวนี้นะครับผม ดูภายนอกนะครับผมจะแบบเป็นแบบเรียบๆคือทรงมันอาจจะ คนเท้าเรียวใส่ได้แต่ว่าด้วยเทคโนโลยีของ Flytouch นะครับผมแล้วก็ ACC ช่วยให้ตัวนี้ครับผมเวลาเราใส่เนี่ย มันจะ คงรูปเท้าเราอยู่นะครับผมยังเป็นรูปเท้าเราแล้วก็พอใส่ไปนานๆเนี่ยมันจะไม่ย้วยตัวหนังมันจะไม่ย้วยเหมือน Tiempo หนังปกติเหมือน Tiempo 9เหมือน Tiempo 8นะครับที่ใช้ไปนานๆแล้วตัวหนังมันจะย้วยครับตัวนี้มันจะไม่ย้วยมากแล้วก็ยังเข้าทรงของเท้าเราอยู่นะครับผมเรามาพูดกันถึง detail ต่างๆนิดนึงนะครับผมมาดูลวดลายนะครับผมตัวของ Tiempo นะครับมันก็จะมีลวดลายที่แบบว่าเรียบๆนะครับผมไม่ได้แบบว่า ลวดลายเยอะเหมือน ตัวอื่นนะครับผมใน รุ่นอื่นๆด้วย ก็จะมีแค่ตัวด้านข้างเท้าด้านในนะครับผมที่มีตัวจุด dot นะครับผมที่ ช่วยในการสัมผัสบอลแล้วก็ช่วยในการผ่านบอลได้ดีขึ้นเห็นไหมครับผมแล้วก็จะมี detail เพิ่มเติมก็คือนี่ครับตัว swoosh ของ Nike ที่เขาทำมาให้เหมือนกับว่ามีเพชรอยู่ข้างในนะครับผมเวลาโดนแสงมันก็จะเงาหน่อยเห็นไหม ทั้งสองด้านเลย เวลาโดนแสงมันก็จะเงามีความ สวยมากเวลาเล่นกับพวกสปอตไลท์อะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็เรามาดูตัว ตรงลิ้นนะครับผมตัวนี้จะเป็นลิ้นติดกับรองเท้าไปเลยนะครับผมจะไม่ได้มีลิ้นแยกออกมาแล้วก็ตัวข้อเนี่ยก็จะเป็นผ้า Flyknit นะครับผมช่วยในการ ใส่แล้วมันกระชับมากกว่าปกตินะครับ เรามาดูตัว ชุดปุ่มกันดีกว่าชุดปุ่มตัวนี้ที่ผมได้มาจะเป็นปุ่ม FG นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นรุ่นพิเศษที่ตัวพื้นจะเป็นสีโครมนะครับผมเวลาใช้ไปนานๆแล้วก็มีโอกาสที่จะลอกเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นปุ่ม mix นะครับ ระหว่างปุ่ม FG แล้วก็ปุ่มกลมนะครับผมที่ Tiempo เขาทำมาอยู่แล้วนะครับผมด้วยเทคโนโลยีของ ชุดพื้น FG ของ Tiempo ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม mix ระหว่าง ตัวปุ่มใบมีดแล้วก็ปุ่มกลมนะครับผม เรามาดูกันว่านะครับว่า ตัว Tiempo เนี่ยมี detail อะไร ตรงอื่นอีก เรามาดูตรงชุดพื้นตรงนี้ครับปุ่มเนี้ย เรามาดูตรงชุดพื้นนะครับ ตรงปุ่มเนี่ย คนอาจจะถามว่าเอ้ยมันเอาไว้ทำอะไรนะครับผมแล้วเราก็มาดูตัวชุดพื้นกัน ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ อันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะฮะ ตัว soft นะครับผมก็จะเป็นแบบว่าสกรีนติดเข้ามาเลยนะครับผมเป็นโฟมแผ่นเดียว นะครับ แล้วก็ตัวจุดตรงเนี้ย จุดกลมๆเนี่ยมันจะพอประมาณกับ ตรงกึ่งกลางตรงนี้ครับ มันช่วยในการที่ว่าเวลาเราลงน้ำหนักครับ มันจะโฟกัสกับน้ำหนักที่ดีมากกว่า มันจะ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ balance ในการลงน้ำหนักดีกว่าตัวปกตินะครับผมดีกว่า Tiempo 9 แล้วก็ Tiempo 8 นะครับผม แล้วก็ ตัวชุดพื้นก็จะปกติเลยนะครับผมตัว soft ไม่มีอะไรมากก็จะเป็นโฟมแผ่นเดียวไม่ได้มีติดอะไรมาเพิ่มนะครับ เรามาดูต่อกันนะครับผมราคาอยู่ที่ 8,300 บาทนะครับ ก็ถ้าใครชอบหรือว่า ยังเป็นสายแบบว่ายังยึดติดกับหนังแท้อยู่ให้ลองเปิดใจกับเจ้า Tiempo 10 ดูครับ หนังสังเคราะห์ตัวนี้ไม่ได้แย่ครับไม่ได้แย่ ผมลองใส่มาแล้วถือว่า ดีหรือเข้าเท้าในระดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าใคร สนใจก็ ไปลองจัดกันมาครับผมก็วันนี้นะครับผมเราจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับผม EP หน้าเราจะเอาตัวไหนมารีวิว Limited ไหมหรือว่ายังเป็นรุ่นปกติอยู่ หรือว่าจะเป็นตัวอื่นเรามาติดตามรับชมกันได้นะครับผมวันนี้ ฝากกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็วันนี้สวัสดีครับ